ครับ ก่อนอื่นก็กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องและผู้ฟังผู้เบิ่งสู่ผู้สู่คนครับ พบกับผมอีกแล้วครับ ป๋ามีกับช่องลูกอีสานพาเพลินแซ่บบักคักครับ มื้อนี้ก็สิมาตกปลาครับ ตกชิงหลิวครับ แล้วก็เอาหน้าดินมาสองคันครับ เหยื่อก็เหยื่อหำปั่นหั้นนะครับ แล้วก็สิมีกุ้ง ห่อกุ้งสดมานำครับ มาคนเดียวครับมื้อเนี้ย อยู่อ่างหนองปลาไหลครับ แม่น้ำคู้ ซอย 2 ครับ บ่ได้มาโดน หกก็ครับ น้ำก็ขึ้น คนบ่มีครับ อย่างดีเลย มักแบบนี้นะครับ ไม้ดิบๆ เลยครับ เบิ่งบรรยากาศหน้าไม้ครับผม บ่ทันได้ลงของหรอก เพิ่งมาฮอด เอาของมา บ่ทันได้แต่งของนะ เบิ่งครับ หกบ่หกกับพี่น้องเบิ่งรถ หกบ่ <laughs> นี่ครับ หน้าไม้ก็โอเคอยู่ครับ หาตกปลาตะเพียนน้อยครับ อาจสิมีปลานิลเข้ามาบ่เนี่ย เบิ่งก่อน นี่ครับ ปลาสโหน่ ปลาหญ้าใส นี่ครับ อยู่ซอย 2 ครับผม ไม้ดิบๆ เลยครับ บ่ค่อยมีคนมาครับ มักไม้แบบนี้นะครับ มาเปิด ซ้ำมาเปิดไม้นะครับ โอ้ คันได้ปลา นี้เอาลง ไอ้เพจลงอันนี้นั้นไม้แตกคักๆ เนี่ย <laughs> โอเคครับ ของก็ห่อมาเรียบร้อยแล้วครับ แต่บ่ทันได้อ่อยเหยื่อ บ่ทันได้แต่งหั้นแต่งนี่เทื่อ ตอนนี้ก็ 3 โมงกว่าแล้ว กินข้าวเรียบร้อยแล้วครับผม ก็รอกินข้าวเที่ยงพุ้นนะครับ โอ้ บรรยากาศแบบนี้นะมักครับ ตกหลิวก็ม่วนอยู่นะ มันลมก็บ่ค่อยแฮง มันมีป่าซะนี่นะดีแล้ว โอเคครับ เป็นจั่งใดก็ฝากติดตามผลงานได้เด้อครับ เดี๋ยวอีแต่งของตั้งทุ่นลงเหยื่อ ปั่นเหยื่อ ผสมเหยื่อพุ้นนะ เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง มีผลงอกผลงานก็ว่ากันไป โอเคครับผม ครับผม ตอนนี้ก็อ่อยเหยื่อตั้งทุ่นเรียบร้อยแล้วครับ ลงไปแล้วครับ ไม้สองไม้ ส่วนนี่ครับ ส่วนหน้าดินก็ลงแล้วครับ สองคันนี่ครับ ได้ปลาตะเพียนน้อยตัวหนึ่งแล้วครับ ส่ำ 2 นิ้วนี่ครับ มีให้วัดเรื่อยๆ ครับ ปลาตะเพียน บ่มีผิดหวังครับไม้เนี่ย บ่ฮู้ว่าปลานิลสิเข้าบ่ครับ ปลาตะเพียนเนี่ยวัดเอาวัดเอาอยู่เนี่ย กินดียังครับผม นี่ครับบรรยากาศ มุงอยู่มุงพัก นี่ครับ ของก็อยู่อาญาเด้ <laughs> ไม้ดิบๆ ไม้เปิดเท่านี้มักจังครับ แต่ปลาโดปลาหยังมันมาซอบข้างฝั่งข้างนี่ โอ้ มันมาหากินปลาน้อยหาหลายอยู่ บ่ฮู้ว่าปลานิลนี่เข้าบ่ หน้าดินก็ลงไว้แล้ว ครับผมเดี๋ยว มีผลงานได้ปลาใหญ่ๆจังใดแล้วสิทายให้เบิ่ง มีช็อตเด็ดช็อตหยังก็สิทายให้เบิ่งครับคันทายได้ครับมาคนเดียวครับ แล้วก็อี ตกปลาต่อครับผม โอเคครับ จังใดก็สิทายให้เบิ่งบรรยากาศอีกเทื่อนึงครับผม
ครับผม ก็กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องและผู้ฟังเบิงสุผู้สุคนอีกเทื่อหนึ่งครับผม หลังจากที่ ปล่อยเหยื่อแล้วก็ตั้งทุ่นแล้วก็ ลงคอกลงคองปักฮอกปักห่มได้มุ้งอยู่มุ้งตกแล้วก็ ทำการตกครับผม ตกไปก็ พอได้วัดเรื่อยๆครับผมก็เป็นเจ้าเก่าเจ้าเดิมเท่านั้นครับผมปลาตะเพียนน้อยครับ รุ่นซ้ำ2 นิ้วซ้ำนิ้วโป้งมือนี่ครับหามได้ก็ซ้ำ3 นิ้วนี่ครับ ส่วนปลาอื่นก็บ่ค่อยเข้าเลยครับปลานิลนะจักไปทางใด มิดนิ่มซิมครับ ก็ทำการตกอยู่นี้ก็พู้นเนาะจนฮอดมื้อแลงพู้นนะครับ ได้เดบ่ได้เดก็ตามที่รูปเห็นนะครับแต่ก็บ่ได้ซีเรียสหรอกว่าครับ ขอแค่ให้ได้มาครับความสุขเล็กๆน้อยๆครับมาเอาบรรยากาศครับ สำหรับนักตกปลามันก็ส่ำนี้นะครับบ่คาดหวังอะไรมากมายครับ ได้ก็คือกำไรครับบ่ได้ก็บ่เป็นหยังครับคือความสุขของเจ้าของครับ ตกไปเรื่อยๆก็ โอ้บ่เป็นหายนี่ครับก็พอได้มาทอดอยู่ครับ ส่วนหน้าดินก็เงียบ มิดจัดครับได้ตกแต่ชิงหลิวนี่ครับผลงานครับ ก็พอได้มาทอดอยู่ครับสำหรับคลิปนี้ก็บ่ได้ มาเฮ็ดกับข้าวให้กินให้เบิ่งหรอกครับ ก็ติดตามเบิ่งผลงานคลิปสั้นคลิปเอ่ยครับผมก็เฮ็ดกับข้าวลงเรื่อยๆครับเฮ็ดให้น้องผงโตนกินเรื่อยๆครับผม สำหรับผู้ใดเบิ่งมาถึงตอนนี้ฟังมาถึงตอนนี้ก็กราบขอบพระคุณหลายๆนะครับผม มีติมีชมมีด่าก็ว่ากันมาครับเพื่อเอาไปปรับปรุงแก้ไขครับผม ก็เพื่อบ่เป็นการเสียเวลาก็เบิ่งบรรยากาศไปเรื่อยๆครับ ปลาก็เท่าที่ได้ที่เห็นที่เบิ่งนี้นะครับ ก็ไปเบิ่งผลงานท้ายคลิปกันเลยครับว่าสิได้หลายได้น้อยก็ค่อยว่ากันครับผม ก็ไปชมท้ายคลิปกันเลยครับผม
โอเคครับพี่น้อง ตอนนี้ก็เวลา5 โมงนิดๆแล้วครับสิเก็บของกลับแล้วครับผลงานก็เท่าที่เห็นที่ถ่ายให้เบิ่งนะครับ มีแต่ปลาตะเพียนครับบ่มีปลานิลครับปลาตะเพียนน้อยครับ เดี๋ยวให้เบิ่งผลงานรวมเลยครับผม ครับ ผลงานรวมครับผม ก็พอได้ทอดอยู่ นี่ ปลาตะเพียนน้อยครับ ส่ำนี้นะ หลุดก็หลาย ก็พอได้กับข้าวแลงอยู่ครับ ไปทอดกินกับส้มตำครับ โอเคครับพี่น้อง ผลงานก็เท่าที่ถ่ายให้เบิ่งนะครับ ก็พอได้ไปทอดอยู่ครับ ปลาตะเพียนน้อยครับ ปลานิลก็บ่ได้เลยครับ บ่เป็นหยังครับ ขอแค่ให้ได้มาครับ ความสุขเล็กๆน้อยๆ ได้ก็คือกำไรไปเฮ็ดกับข้าวกับข้าว สำหรับกับข้าวก็สิบ่ได้ไปเฮ็ดให้กินถ่ายให้เบิ่งหรอกครับ ก็ฝากติดตามเบิ่งคลิปสั้นเอาครับ เดี๋ยวอาจสิลงคลิปสั้นให้เบิ่งครับ ว่าเอาไปเฮ็ดหยังกิน เอาไปทอดไปหยังก็ค่อยว่ากันครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณหลายๆครับ ที่ผู้ใดเบิ่งมาถึงตอนนี้ก็ คลิปหน้าค่อยว่ากันใหม่ครับ สิพาไปเพลิดไปเพลินไปแซ่บบักคักหม่องใดก็ค่อยว่ากันครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเฮ็ดคลิปต่อไปครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับผม